สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สัปดาห์ที่ 27 นี้นะคะ เราอยู่ในบทที่ 8 เรื่องตลาดโบราณกับแก๊งจักรยานโบแดงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 7.3 สร้อยคอแทนใจนะคะ ในหน้าที่ 61 สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราขึ้นบทใหม่กันแล้ว บทที่ 8 ตลาดโบราณกับแก๊งจักรยานโบแดง เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทนี้กันค่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาความรู้นะคะ บอกองค์ประกอบของผลการค้นหา ใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างมีมารยาทนะคะ และบอกข้อดีข้อเสียของการใช้นะคะ เพราะฉะนั้นในบทนี้นะคะก็จะมีแบ่งออกเป็น2 part นะคะ ในส่วนแรกเนี่ยครูจะพูดถึงเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ก่อน แล้วก็องค์ประกอบของผลการค้นหานะคะ ในส่วน part หลังๆก็จะมาพูดถึงมารยาทของการใช้อินเทอร์เน็ตกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ part แรกเลยก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้นะคะ จากเนื้อเรื่องในบทที่ 8 เนี่ยครูขออนุญาตให้นักเรียนนะคะ อ่านหนังสือในบทนี้ก่อนที่จะดูคลิปนะคะ ใครที่ดูคลิปอยู่อาจจะหยุดคลิปแล้วไปอ่านหนังสือก่อน จะได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื้อหาในเรื่องจะเกี่ยวข้องกับที่เด็กๆนะคะ ไปเที่ยวที่ตลาดโบราณกัน แล้วบังเอิญว่ารถจักรยานเสีย เด็กๆต้องการหาข้อมูลนะคะ โดยใช้อินเทอร์เน็ต ในการหาความรู้ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเป็นคนแนะนำให้เด็กๆใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาความรู้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านหนังสือก่อนนะ ในส่วนหนังสือในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายค่ะเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้เลยนะคะ อินเทอร์เน็ตคืออะไรเด็กๆสงสัยไหมคะ วันนี้นะคะครูจะมาอธิบายว่าอินเทอร์เน็ตที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ยนะคะคือเครือข่ายขนาดใหญ่เนาะที่ช่วยในการติดต่อสื่อสารนะคะทำให้เราเนี่ย เกิดความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วในการส่งข้อมูลต่างๆนะคะ เราสามารถเชื่อมโยงส่งสิ่งต่างๆหากันได้เชื่อมโยงกับคนทั่วโลกเลย เมื่อก่อนนะคะเราอาจจะติดต่อกันทางเรือทางเครื่องบิน ส่งจดหมายใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะเรามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ทำให้คนทั่วทั้งโลกสามารถติดต่อเชื่อมโยงกันได้นั่นเอง ทีนี้ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ที่เราจะได้รับที่เราจะสามารถส่งหากันได้นะคะ อันแรกเลยก็คือตัวอักษร หมายถึงเราสามารถพิมพ์ข้อความหากันได้ ส่งอีเมลหากันได้ อีเมลที่แปลว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราสามารถส่งกันเป็นตัวอักษรได้ ส่งในรูปแบบของเสียงได้นะคะ ตัวอย่างเช่นเสียงเพลงนะคะ เสียงดนตรี เสียงพูดเราสามารถสื่อสารกันผ่านเสียงได้นะคะ ส่งเป็นรูปภาพก็ได้ใช่ไหมคะ เราสามารถถ่ายรูปภาพแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างที่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ การวิดีโอคอลคุยกัน การถ่ายคลิปต่างๆนะ เราก็สามารถส่งได้ เพราะฉะนั้นถ้าครูถามว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถส่งข้อมูลอะไรให้กับเด็กๆได้บ้าง ก็ได้ทุกอย่างเลย เป็นตัวอักษรได้เสียงได้รูปภาพได้ และก็ภาพเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ โปรแกรมนะคะที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลหรือว่าในการ Search Engine มีอะไรกันบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะคะก็คือ Google เด็กๆคนคุ้นชินกับคำนี้นะคะ แล้วก็เคยเห็นสัญลักษณ์นี้กันมาบ้างแล้วนะคะ Google ก็เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการการค้นหาข้อมูลนะคะ โดยค้นหาจาก keyword แล้วก็ทำการค้นหาในสิ่งที่เราต้องการ Google นี่ก็คือได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วโลก อยากรู้อะไรสงสัยอะไรอยากหาคำตอบก็สามารถหาได้จาก Google ค่ะ อีกอันนึงนะคะก็คือ Bing ค่ะ ก็คือเป็น Search Engine อย่างหนึ่งได้รับการพัฒนาจาก Microsoft นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แพร่หลายเท่ากับ Google แต่ก็มีคนใช้งานอยู่นะ อันที่ 3 อันนี้คุ้นมากเด็กๆหลายคนเคยใช้มาแล้วนะคะ ก็คือ YouTube นั่นเอง อันนี้เป็นให้บริการเกี่ยวกับเสียง ภาพเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอต่างๆ สารคดี เพลง การ์ตูนนะคะ หลายอย่างเลยที่อยู่ใน YouTube เวลาที่เราอยากรู้อะไร วิธีการประกอบอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถ search เข้าไปใน YouTube ได้ เราก็จะได้รับความรู้รวมไปถึงคลิปวิดีโอนี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่คุณครูกำลังสอนนักเรียนอยู่เนี่ย ก็ได้รับการอัปโหลดผ่าน YouTube เหมือนกันนะคะ ครูก็จะบอกว่าใครมีงานค้างให้เข้าไปดูใน YouTube ย้อนหลังได้ใช่ไหมคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยทำให้เราใช้เทคโนโลยีได้อย่างคุ้มค่า แทนที่เราเรียนอยู่ในห้องเนี่ย คุณครูก็อาจจะลืมไปแล้วว่าพูดอะไร เด็กๆก็อาจจะลืมแล้ว แต่พอมีการเรียนออนไลน์ มีการบันทึกคลิปเข้ามาเนี่ย เด็กๆก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ อีกอันนึงนะคะเป็นโปรแกรม DuckDuckGo นะคะสำหรับ Search Engine เหมือนกัน อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถูกพัฒนามาเพื่อที่จะ ป้องกันความเป็นส่วนตัวนะคะ สร้างความปลอดภัยให้กับผู้ที่ค้นหา เพราะว่าจะไม่มีการบันทึกหรือว่าติดตามข้อมูลของผู้สืบค้นใดๆ จากเว็บไซต์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้รับการนิยมเท่าไหร่ แต่ให้นักเรียนได้รู้ไว้นะคะว่าDuckDuckGo ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลค่ะ เรามาต่อเลยค่ะ เรามาดูในเรื่องขององค์ประกอบของหน้า ค้นหากันบ้างนะคะอันนี้นักเรียนสามารถดูได้ควบคู่กันไปในหนังสือหน้าที่ 181 นะคะ ช่องแรกเลยนะคะ คือช่องค้นหา ช่องนี้มีไว้ทำไม ก็คือมีให้นักเรียนใส่ keyword เข้าไป หรือว่าคำค้นคำสำคัญ สิ่งต่างๆที่นักเรียนอยากรู้นักเรียนสามารถ search กรอกลงไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าช่องค้นหา ต่อไปอันที่2นะคะ เราเรียกว่าตัวเลือกการค้นหา ตัวเลือกการค้นหาก็จะเป็นรูปแบบการค้นหาแบบอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นภาพ แผนที่ วิดีโอ ข่าวสารนะคะ แล้วก็มีเพิ่มเติม ซึ่งเราอยากหารูปภาพอย่างเงี้ย เราก็พิมพ์ลงไปแมว หารูปภาพแมวใช่ไหม แล้วเราก็ไปคลิกเลือกคำว่าค้นรูปนะคะ ภาพแมวก็จะปรากฏนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบให้เราได้เลือกนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของโฆษณานะคะ โฆษณาจะปรากฏขึ้นนะคะ เมื่อใดก็ได้ เราอาจจะมีการสังเกตเนาะ เขาเรียกว่าสปอนเซอร์ เป็นผู้สนับสนุน สมมุติว่าเราอยากหาคำว่าล้อจักรยานเห็นไหมคะ ก็จะขึ้นเลยราคาล้อจักรยานเท่าไหร่เท่าไหร่ เข้าเว็บไซต์ไหนสามารถซื้อได้ อันนี้นะ ในส่วนของแถบขวามือนะคะ บางเครื่องอาจจะขึ้น บางเครื่องอาจจะไม่ขึ้น อันนี้ก็เป็นส่วนของการโฆษณาหรือว่าเป็นโปรแกรมค้นหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังหาอยู่นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับโฆษณา นะ ต่อไปค่ะ อันนี้สำคัญแล้ว อันนี้คือผลการค้นหาใช่ไหมคะ เราอยากรู้เรื่อง ล้อจักรยานก็จะปรากฏขึ้นมาเลย เป็นราคาพิเศษ เป็นรุ่น เป็นนู่นนี่นั่น ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะคะ เพื่อผลการค้นหานี้ก็จะสัมพันธ์กับคำค้นมากที่สุดที่เรา search ลงไป อย่างครูใช้ว่าล้อจักรยานก็จะขึ้นมาเพื่อให้สัมพันธ์กันนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนนี้คือคำค้นอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะคำค้นอื่นที่เกี่ยวข้อง บางครั้งโปรแกรมค้นหาเนี่ยก็จะช่วยแนะนำคำค้นเพิ่มเติมให้กับเรานะคะ ก็จะปรากฏให้อย่างเช่นล้อจักรยานขนาด 26 นิ้ว นะคะ 24 นิ้ว 12 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มทางเลือกให้กับเรา สมมุติเราอาจจะหาล้อจักรยานอยู่ แต่เราไม่รู้ขนาดเราก็เข้าไปดูแล้วก็เปรียบเทียบกับของเราก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่โปรแกรม Search Engine ช่วยเราได้มากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสุดท้ายค่ะ ผลการค้นหาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้อาจจะแสดงเป็นเลขหน้านะคะ ให้เราหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คือหาหน้านี้ยังไม่ถูกใจ ไปหาหน้าที่ 2 หาหน้าที่ 3 หาต่อไปเรื่อยๆ อาจจะได้ตามกับสิ่งที่เราต้องการก็ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าองค์ประกอบของการค้นหาข้อมูลนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆกำลังจะ ใช้งานโปรแกรม Google เนาะในการค้นหาข้อมูลนักเรียนก็ควรจะทราบองค์ประกอบในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูคำว่า keyword keyword คืออะไรนะคะครูพูดตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้แล้วเนาะ keyword ก็คือคำนะคะหรือว่าข้อความที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยพิมพ์ลงไปเพื่อใช้ในการค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะคำค้นเนี่ยอาจจะมีลักษณะของชื่อเรื่องหัวเรื่องนะคะหัวข้อหรือว่ารายละเอียดนะคะขนาดย่อของเอกสารเพื่อความสะดวกและก็ความรวดเร็วในการค้นหา เหมือนอย่างที่ครูบอกว่าอยากได้รูปแมวอย่างเงี้ยครูก็ search ลงไปเลยว่ารูปแมวเราก็จะได้รูปแมวปรากฏลงมาเลยนะคะอันนี้ก็เรียกว่า keyword หรือว่าคำสำคัญที่เราจะใช้ในการค้นหาข้อมูลนั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างวิธีการสืบค้นกันบ้างอันที่หนึ่งเลยเราก็เปิดเว็บไซต์ที่ให้บริการการสืบค้นขึ้นมาในที่นี้ครูยกตัวอย่างเว็บไซต์ Google ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เลือกหัวข้อที่เราต้องการค้นหานะคะก็จะเป็นอันแรกที่เป็นเว็บใช่ไหมคะที่เราต้องการค้นหา หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ keyword ลงไปหรือข้อความที่เราต้องการจะค้นหาลงไปในช่องเลยนะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มค้นหา ระบบก็จะทำการค้นหาเว็บไซต์ที่ต้อง ตรงกับ keyword ให้เรานะคะแสดงออกมาในรูปแบบของลิงก์บ้างหรือว่าคำอธิบายหรือว่ารูปภาพประกอบเพื่อให้เราได้เลือกใช้ได้ตรงตามความต้องการที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็อธิบายในส่วนของการใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาความรู้คร่าวๆก่อนนะในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยนักเรียนก็ไปอ่านในหนังสือเอานะคะแล้วก็สัปดาห์หน้า part ที่2เนี่ยคุณครูก็จะพูดถึงมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกันด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ มีใบกิจกรรมให้นักเรียนช่วยกันทำนะคะในหน้าที่65ค่ะ ใบกิจกรรมที่ 8.1 นะคะคำค้นและคอมเมนต์ค่ะ คำชี้แจงนะคะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ข้อที่1บอกว่า ให้บอกคำค้นเพื่อหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจากสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ สถานการณ์ที่ 1.1 นะคะ นักเรียนอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับตลาดร้อยปี เพราะฉะนั้นคำค้นที่เราจะใช้ในการค้นหาคืออะไรได้บ้างคะ เราอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดใช่ไหมคำแรกก็เลยอาจจะเป็นนี่เลยค่ะ ตลาดร้อยปีเลย หรืออาจจะเป็นว่าตลาดโบราณก็ได้นะคะ หรืออาจจะระบุชื่อของตลาดนั้นๆลงไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะ นักเรียนสามารถเขียนคำค้นได้มากกว่าครูนะ ได้มากกว่า1ด้วย อันนี้คุณครูตอบมาเป็นแนวทางให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถเพิ่มเติมเนื้อหาคำค้นลงไปได้เลยนะคะ 1.2 นะคะ นักเรียนอยากซื้อกล้วยปิ้งร้านอร่อย คำค้นก็ควรจะเป็น ประมาณว่าร้านกล้วยปิ้งชื่อดัง นะคะ หรือว่าร้านกล้วยปิ้งชื่อดังในย่านนี้ ในย่านที่นักเรียนอยู่ เพื่อที่จะค้นหาได้ง่ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ร้านกล้วยปิ้งแสนอร่อยอะไรก็ได้นะ มีหลายคำค้นเลยนะคะ ที่นักเรียนสามารถหาได้เนาะ มาดูค่ะ 1.3 นักเรียนอยากทราบข้อมูลเวลาเปิดทำการของท้องฟ้าจำลอง อันนี้ก็ง่ายเลย นักเรียนก็เซิร์ชลงไปเลย เวลาเปิดทำการของท้องฟ้าจำลองตามนี้เลยนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมา 1.4 นักเรียนอยากทราบชื่อเพลงที่มีเนื้อร้องท่อนหนึ่งว่า คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่รู้อ่ะ ชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้ เราอยากรู้เราสามารถทำอะไรได้เลยคะ พิมพ์ชื่อของพิมพ์เนื้อเพลงพิมพ์เนื้อเพลงลงไปได้เลยนะคะ ครูก็พิมพ์ลงไปเลย คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน อันนี้คือเพลงอะไร ไม่เชื่อนักเรียนลองดูก็ได้นะคะ นักเรียนลองพิมพ์ เนื้อเพลงอันนี้ลงไปนักเรียนก็จะได้รู้นะคะ ว่า สิ่งที่นักเรียนหาอยู่อ่ะ เป็นเพลงอะไรเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่ 1.5 ค่ะ นักเรียนอยากทราบวันเกิดของสุนทรภู่ เพราะฉะนั้นคำค้นที่จะใช้ในการหานะคะ ก็คือวันเกิดสุนทรภู่ได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่ใช้คำว่าวันเกิดสุนทรภู่อาจจะเป็นประวัติของสุนทรภู่ก็ได้นะคะ หรือว่าสุนทรภู่คือใครก็ได้นะ ก็จะขึ้นมาให้เลยว่าวันเกิดสุนทรภู่ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองดูก็ได้นะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่ 2 กันในหน้าที่ 66 นะคะ โจทย์บอกว่าในการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล มีผู้ชมเข้าไปแสดงความคิดเห็นดังภาพด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกลงในช่องวงกลม หน้าความคิดเห็นที่เหมาะสม และทำเครื่องหมายกากบาท หน้าความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมนะ อันนี้ก็จะมี รูปภาพเนาะที่เขาดูไลฟ์สด แล้วก็ เหมือนคอมเมนต์กันเข้ามาใช่ไหมคะ ทอมมี่ก็พูดว่าสู้ๆนะครับทุกคน อันนี้ถูกหรือผิดคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ถูกนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นข้อความให้กำลังใจนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ผิดเนาะ ไมค์ก็เข้ามาบอกว่าทรงผมไม่ดีแล้วยังเล่นไม่ดีอีก โอ้โห อันนี้นี่แรงนะ อันนี้ควรที่จะทำไมคะ ไม่ถูกต้องนะคะ มันเป็นการบูลลี่เนาะ มาบอกกันถึงเรื่องการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรเนาะ สมอค่ะ พูดเข้ามาแอดไมค์นะคะ เหมือนพูดตอบกลับไปกับไมค์ว่า ไม่ต้องว่าทรงผมคนอื่นหรอก ทรงผมคุณเองก็นะ แล้วก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็เหมือนแบบ มายังไงกันคะ มาตอบโต้กันอีก อันนี้ก็ไม่ควรนะ ไม่ถูกนะ เพราะเรากำลังดูการแข่งขันฟุตบอลใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับทรงผมเลยอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะ นกกี้ค่ะ เพราะคนคนเดียวเล่นไม่ดีเลย ทำให้ทีมแพ้โหอันนี้ก็เป็นการต่อว่าบั่นทอนกำลังใจผู้เล่นมากเลยนะคะ ก็ไม่ควรทำเนาะ แซมนะคะ แซมบอกว่าทีมคู่แข่งเล่นเก่งมากจริงๆ เราก็แข่งได้สมศักดิ์ศรีแล้ว ซึ่งตรงนี้จากที่ฟังดูก็ไม่ได้ผิดนะ แซมก็เหมือนพูดให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าทีมตรงข้ามเนี่ยเก่งแต่ในขณะเดียวกันเราก็เล่นได้แบบเต็มที่แล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ผิดนะ ต่อไปนะคะ ทรงชัยค่ะ ทรงชัยบอกว่าเบอร์ 4 เก่งสุดๆ ไม่น่าตัวเตี้ยเลย อันนี้ก็บูลลี่อีกแล้วใช่ไหมถึงเรื่องของลักษณะทางร่างกายไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ไม่ควรนะ ซาร่าค่ะ ซาร่าพูดว่าเล่นได้แค่นี้ไปกินหญ้าเถอะ โอ้โห อันนี้ก็แรง ไม่ถูกต้องไม่ควรนะคะ ไมล่าค่ะ พูดว่าถึงจะแพ้แต่ก็เป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนนะคะ อันนี้ก็ให้กำลังใจ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้ก็ถูกนะ บอลลี่นะคะ ผู้รักษาประตูแย่กลับบ้านไป ความคิดเห็นส่วนตัวด่ามาด่ากลับ โอ้โห อันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อความนี้ก็ไม่ควรปรากฏขึ้น ก็ประมาณนี้นะคะ ในหน้าที่ 66 เนาะ ต่อมาค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่ LINE Official เดิมของครูเลยนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ต้องการเรียนย้อนหลังนะคะ ให้นักเรียนกลับไปดูในช่อง YouTube ของครูได้เลยนะคะ ครูก็ได้รวบรวมคลิปวิดีโอทุกคลิปลงไว้ใน playlist แล้วนะคะ นักเรียนสามารถติดตามงานย้อนหลังหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ใน LINE Official ของครูค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ